เจ้าสาวเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอครับชอบช่วยเหลือคนอื่นตลอดครับเลยทำให้ผมประทับใจในตัวเจ้าสาว
ประทับใจความเสมอต้นเสมอปลายของคุณบอยค่ะ สัญญาว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
ตราบใดที่ยัง หายใจอยู่ผมก็จะขอดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดครับ
ผมขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งคู่นะที่ประคับประคองกันมาจนถึงวันที่มีความสุขในวันนี้แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะก็ขอให้น้องทั้งสองตระหนักไว้ว่าตอนนี้เรามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนแล้วมีภาระที่จะต้องดูแลกันทั้งคู่มีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องให้อภัยกันนะครับอย่าเห็นแก่คนอื่นดีกว่าคู่ครองของตัวเองขอให้น้องๆทั้งสองจดจำเอาไว้นะครับ
It's somewhere I go when I need to remember your face.
ขอบคุณพ่อเจ้าสาวและก็ญาติผู้ใหญ่ทางเจ้าสาว ที่ยกลูกสาวที่น่ารักให้ลูกชายที่หน้าตาหล่อเหลานะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
Something to do while we try to recall how we met. Do you think I
ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับดลบันดาลให้น้องทั้งคู่มีความสุขในชีวิตคู่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในฐานะหน้าที่การงานครองรักกันอย่างมั่นคงยืนยาวปรารถนาสิ่งใดก็ให้ประสบกับสิ่งที่มุ่งหวัง ทุกๆประการครับ ชัยโยชัย ชัย
With nothing to do, I could lay and just look In your eyes. Wait
ก็ขอให้พี่ฟ้ากับพี่บอยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ รักกันยาวนานนะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Hold on and hope that we'll find our way in the end. Do you think I've forgotten? Do you think I've forgotten?
นี่ก็เป็นวันดีที่ลูกต้องสร้างครอบครัวใหม่ เป็นครอบครัวที่จะต้องเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ ก็ขอให้รักใคร่ปองดองกัน แล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกัน ถ้าเกิดอะไรก็ให้นึกถึงวันนี้วันที่เราตกลงจะแต่งงานกันนะครับ
Think that my heart surrender. I miss you on the train. I miss you in the morning. Never know what you think about. I think about you.